น้อมกราบนมัสการท่านสมณะด้วยความเคารพค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านด้วยความเคารพค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้เอกขอโอกาสส่งการบ้านในเรื่องอาหารมื้อเดียวค่ะ เมื่อวานในขณะที่กำลังทานข้าวก็อาหารก็คือ มีน้ำพริกเผาที่ทำไว้แล้วก็มีต้มยำค่ะไปร้านอาหารเจมาไปซื้อขนม แล้วก็ในขณะที่เดินเข้าไป มันก็มองถาดอาหารต่างๆเริ่มตั้งแต่ของทอด ก็บอก อันนี้ไม่เอาแล้ว เคยกินแล้วไม่ผ่านผัดผัก ไม่ผ่านยำไม่ผ่านโอ้โหแกงขนุนน่ากินจังเลย จะเอาเหรอบอก ไม่เอาดีกว่าจำได้ กินแล้ว ไม่โอเคเลยสำหรับเรา ก็ผ่านไปได้จนจบที่ขนมค่ะก็คิดว่าทุกอย่างจะจบแล้วแต่ไม่จบค่ะ ตามันมองไปเห็นหม้อที่ใส่ต้มยำเห็ดอยู่ ก็ยังเหลือไม่มากมันก็มองด้วยสายตาละห้อยทำไมจะกินเหรอบอก อยากกินอะไรแซ่บๆอ่ะมันน่าอร่อยนะต้มยำอ่ะ เรายังไม่เคยลองเลยขอกินได้ไหม แกไม่กลัวนะถ้าแกซื้อไปกินแล้วแกกินได้นะมันบอกว่ากินได้สิมันต้องกินได้มันต้องอร่อยดูสิน้ำมันก็ออกสีแดงๆของน้ำพริกเผา มันหอมแล้วมันก็น่าจะกินแกได้กลิ่นเหรอมันบอกว่า ก็คิดไปก่อนไงบอกเออแกเก่งเนาะแล้วมันก็สั่งค่ะ แล้วเอก็ซื้อมาพอมากินนะคะปรากฏว่ามันไม่ยอมตักต้มยำค่ะ มันก็กินแต่ข้าวกับน้ำพริกเผาอะค่ะ ก็เหลือข้าวคำสุดท้ายบอกเฮ้ยต้มยำแกในถ้วยอะว่ายังไง มันก็บอกอ่ะกินก็ได้พอมันตักกินมันบอก มันไม่ใช่อ่ะแล้วไม่ใช่คืออะไร มันไม่ใช่รสที่มันชอบแล้วมันไม่อร่อยเลย แล้วเป็นยังไงมันบอกมันไม่กินละ บอกเออแกนี่สิ้นเปลืองเนาะแล้วมันก็ไม่กินค่ะมันกินแค่ไม่กี่คำก็สุขใจค่ะที่มันได้ซื้อแต่มันก็ทุกข์ใจที่มันกินแล้วมันไม่อร่อยไม่เจอของความอร่อยและไม่เจอรสชาติแล้วก็เจอพิษจากต้มยำชุดนี้ด้วยทำให้ลิ้นมันมีอาการพองอะค่ะแล้วก็ในปากมันแสบมันร้อนไปถึงลำไส้เลยค่ะก็มันบอกว่ามันไม่สุขใจเลยมันเป็นทุกข์กับต้มยำถ้วยนี้มากค่ะครูก็บอกมันว่าเออแล้วทีนี้แกเข็ดหรือยังมันบอกว่ามันเข็ดแล้วเออแกก็เข็ดมาทุกอย่างแล้วเนาะแกก็ลองมาทุกอย่างก็ดีแล้วล่ะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ก็สรุปว่าเมื่อวานต้มยำกินไปนิดเดียวค่ะครูมีประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
สรุปแล้วสุขใจอะไรทุกข์ใจอะไรแล้วพอได้สอนมันไปผลเป็นไง
พอสอนมันไปมันก็บอกว่าอ๋อ มันคงจะต้องจบกิจจริงๆแล้วค่ะ ก็มากินอาหารที่เราทำเองอร่อยกว่าค่ะมันตอนแรกอะค่ะมันสุขใจมากเลยค่ะคุณรู้ที่มันได้ซื้อมาแต่พอมันได้กินแล้วมันมีความทุกข์ค่ะ ทุกข์ที่มันได้ซื้อมานะคะครูรุก็บอกมันว่าเออก็ดีแล้วไงแกจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงต่อไปแกก็จะได้ไม่ต้องดิ้นรนที่จะซื้ออีกว่าอยากจะชิมอยากจะกินอย่างเงี้ยค่ะครูรุ
แล้วมันโอเคไหมล่ะ
มันโอเคค่ะครูรุเพราะว่ามันมีผลกระทบกับมันนะคะ
มันไม่สบายใช่ไหม
ใช่ค่ะมันกินแล้วมันไม่สบายมันแสบในปากแสบในลำไส้ค่ะ
อ้าวนี่แหละอยากรู้อะไร ก็แตะแตะแล้วก็กิเลสมันคิดว่าจะสุขซื้อมาจริงๆแล้วคิดว่ามันจะสุขมาไม่เสียหายนะการล้างกิเลสแบบเนี้ย ถ้ามันคิดว่ามันจะสุขก็ซื้อซื้อเสร็จก็กินเสร็จมันก็มาโวยวายโอ้ไม่น่าเลย พี่เจเอบอกก็ดีแล้ว เองจะได้ชัด เองจะได้เข้าใจว่าเองสิ่งที่เองอยากได้สุขมันจริงเลย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงเลย ในสุขที่เองว่าก็ไม่มี เองเข้าใจยัง มันจะเข้าใจชัดขึ้นแล้วมันจะเกิดเขาเรียกว่าหิริโอตตัปปะเบื่อหน่ายละอายและเกรงกลัวต่อบาปมันก็ ไม่เอาละบ๊ายบาย เห็นไหมมันก็จะพลาด ก็จะไม่แตะเมนูเนี้ย นานๆมันก็นึกอยากก็ค่อยว่าค่อยวนมาใหม่ มันจะอย่างนี้ถูกแล้วทำไปเรื่อยๆทุกเมนูรสจัดๆจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนกินได้อร่อยดีถูกไหม
ถูกค่ะครูรู้อร่อยติดใจต้องไปซื้ออีกค่ะ
เห็นไหมนี่คือลำดับ พอเราปฏิบัติลดกาม มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ความอร่อยมันจะลดลงมันลดลงด้วยความจริง ความอร่อยที่กิเลสชอบจะลดลงลดลงด้วยความจริง จากทุกข์ นะที่พระเจ้าตรัสว่าเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมเห็นไหมแรกๆก็อร่อยก็กินเยอะกินเยอะกินเยอะใช่ปะ มันไม่เห็นทุกข์ แต่พอกินทีไรก็ป่วยทุกทีกินทีไรก็แสบปากทุกทีกินทีไรก็แสบปากทุกที เออ แต่มันก็ยังอยากอยู่อยากอยู่อยากอยู่ ก็ไปซื้อไปซื้อระยะการซื้อมันจะห่างลงห่างลงห่างลงเพราะมันทุกข์ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นมันเริ่มเห็นธรรมะชัดขึ้นชัดขึ้นธรรมะก็คือสิ่งที่เป็นโทษจากสิ่งที่มันชอบและสิ่งที่เป็นประโยชน์ถ้าไม่ไปแตะสิ่งนั้น เนี่ยเขาเรียกว่าเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมพวกเราจะได้เข้าใจ จะได้เข้าใจคำว่าเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม มันก็จะค่อยๆพรากจากเมนูนั้นจากเมนูนั้นมาเรื่อยๆ จนมันไม่อะไรอาวรณ์แล้วในเมนูนั้น นั่นแหละเขาเรียกว่าเข้าสู่สภาพ นิโรธหลุดพ้นจาก ความติดความชอบในเมนูนั้น ทีนี้ก็เหลือความชังว่า เรายังผลักเมนูอาหารหรือเปล่าว่าโอ๊ยไปกินแล้วทำให้เราแสบปาก อันนี้คือผลักแล้วไปโทษอาหาร จริงๆอาหารมันก็อยู่ของมัน ใช่ไหม ถูกไหมไปโทษมันหรือเปล่าล่ะ
ใช่ค่ะครูเหมือนที่ครูกล่าวค่ะ
ไปโทษว่าเออเนี่ยเห็นไหมเขาปรุงเยอะทำให้เราแสบปากแสบคอจริงป่ะ
จริงค่ะ
เราก็ต้องมาตรวจความชัง ถ้าเรายังชังอยู่แสดงว่าเราก็ เข้าสู่นิโรธมุมชอบ มุมชอบเราไม่ชอบแล้วแหละเราตัดได้ แต่มุมชัง เราก็ต้องเก็บคู่มันเป็นคู่ เฮ้ยอาหารมันไม่ได้ทำอะไรหรอกนะถ้ามึงไม่สั่งให้กูไปกินถูกป่ะ
อ๋อใช่ค่ะครู
นี่คือการล้างมุมชัง มันก็จะโปรยโวยวายเนี่ยหลายคนก็จะไปโทษอาหารว่าเออเนี่ยพอกินอันนี้เนี่ยอันนี้ร้อนอันนี้มีพริกมากไปอันนี้ปรุงจัดมากไปทำให้เราแสบปาก เห็นไหม ไปพิจารณาโทษแต่วัตถุข้างนอก แต่ใครเป็นคนสั่ง
เรานั่นแหละค่ะเป็นคนสั่งสั่งให้ซื้อสั่งให้กินค่ะ
ไม่ใช่เราใครเป็นคนสั่ง
กิเลสค่ะกิเลสค่ะ
เห็นไหม ถ้าเป็นแมทอย่างนี้ไม่ใช่เราสั่ง มึงอยากกิน กูก็ไม่ได้ว่า เธออยากกินฉันก็ไม่ว่าฉันให้กิน แล้วเธอก็ไม่ต้องไปโทษอาหารด้วยว่ามันทำให้เป็นอย่างนั้นก็ใช่รสของมันจัดแต่ถ้ามันตั้งอยู่เฉยๆและเองไม่สั่งให้ข้าเอาเข้าปากมันจะเป็นอะไรไหม
ไม่เลยค่ะครูรู้
เห็นไหมนี่คือการล้างมุมชัง เราจะได้ไม่ต้องไปโทษแต่อาหารอาหารมันก็มีฤทธิ์เท่าที่มีมันปรุงจัดแน่นอนมันก็มีฤทธิ์เท่าที่มันมี แต่ถ้ามันตั้งเฉยๆเองไม่อยากสารแหนเข้าไปแกะแตะมันเองเองจะเป็นอะไรไหมล่ะ
ไม่เป็นอะไรเลยค่ะมันสาระแนค่ะ
นั่นแหละแล้วไม่ต้องมาเรา ฉันบอกเธอแล้วเธอกับฉันไม่ใช่เราเธอก็คือเธอเพราะเธออยากแต่ฉันไม่อยากเพราะฉันรู้แล้วเรากินมันเป็นพิษ
ค่ะ
เธอก็ยังอยากสุขไม่ใช่หรอ สุขปะล่ะ
ใช่ค่ะตอนนั้นมันอยากสุขค่ะแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้วค่ะครูรู้
เออแล้วสุขปะล่ะ
ไม่สุขเลยค่ะ
เออนี่คือล้างมุมชัง เห็นไหมเราล้างชอบแล้วใช่ไหมเราก็ล้างชังคู่ เราจะได้สมบูรณ์เข้าสู่สภาพวิมุตติหรือก็สภาพนิโรธที่สมบูรณ์ มากขึ้นในเมนูนั้นๆ โอเคไหม จบ
ค่ะค่ะครูรู้กราบขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ